สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว เกาะครับ ไปแบบล้อเดียว เดี๋ยวเจอกัน ไปครับ เรานัดเพื่อนไว้ ตรงลานจอดรถโรงแรมธรรมรินทนา ยู โอ บี เบิร์ดอยู่ไหน เบิร์ดอยู่นี่สวัสดีครับ บาย สถานที่ที่เราจะไปก็คือเกาะแผนที่ประเทศไทยนะครับ ที่ท่าจีน วันนี้มี สิบหก เอ็กซ์ ร่วมทริป พี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ดของเรา
สวัสดีครับ
เส้นทางที่เราไปนะครับ ก็จะเป็นเส้นถนนตรังสิเกา นะครับ ผ่านตรงหน้า ย้อนแสงหน่อย แล้วก็ผ่านโรงเรียนตรังคริสเตียนไปนะครับ ไปแล้ว วันนี้พามาเที่ยวเที่ยวตรัง เที่ยวตรังแต่ว่าได้เที่ยวทุกอำจังหวัดเลย เพราะมันเป็น แผนที่ประเทศไทย เจอพี่เจครับพี่เจ พี่เจจะมาขับรถเป็น service ให้เรา <laughs> สมาชิกเราฟินกับบรรยากาศนะครับ <laughs> ฟินกับบรรยากาศไหลไปไกลเลย เดี๋ยวรอกลับมาก่อน ครับตรงนี้เป็นปั๊มเอสโซ่นะครับ ซอยก็จะอยู่ติดกันเลย เข้ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่เบิร์ดก่อน โอเคไปเรื่อยๆนะครับ ที่ก็ก็จะเป็นแป้นเตียนอยู่ในซอยนี้ไหม ครับขอบคุณครับ อ๋อข้างในนี้ก็จะเป็น บริษัทอสมทนะครับสถานีวิทยุ มาแล้วพี่เบิร์ตมาแล้วซิ่งมาเลยครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นทางเข้าโอ้ย น่ากลัวชิบหายเลยรถด้วย
อย่าจอดพี่อย่างนี้อย่าจอด
มันไล่ทันไหม
ไม่ไม่ผมเจอมาแล้ว ที่บ้านตรงนี้ ไล่อย่างนี้แหละ จอดที่น่ากลัว
นี่ ถึงแล้วนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเกาะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเกาะแล้ว เข้าไปเรื่อยๆครับเข้าไปให้สุด มาแล้วต้องเข้าไปให้สุด ถึงแล้วถึงแล้ว ครับ สิ้นสุด
ที่อันนี้มันเป็นสถานที่ราชการนะครับ
น่าจะสิ้นสุด น่าจะใช่มั้งครับ ตกเย็นแล้วครับกลับ จะไปเที่ยวไหนกันอีก
สมาชิกใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ไปชมเมืองตรังต่อนะครับว่ามีอะไรสวยงาม ที่สำคัญที่สวยที่สุดน่าจะเป็นสาวๆนะครับที่มีหลายคน
สาวตั้งครับ
เดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์นะครับว่ามีอะไรดีนะครับ
สถานที่ต่อไปสวนสมเด็จนะครับเขาไปช้อยของเรานี่เอง สวนสมเด็จนะครับ เขาไปช้อย วนรอบนี้สักรอบก่อน วนรอบนี้สักรอบก่อน
ไฟแดงครับ
เอาไปสุดยอด โอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเลย
เดี๋ยวยังไงก็มีการพูดในกลุ่มกันอยู่ตลอดนะครับ